ระหว่างทางกลับนะครับ มาพ้อพระ อยู่ริมแม่น้ำโขงนี่ครับ นี่คือแม่น้ำโขง พระองค์นี้คนผ่านไปผ่านมาก็แวะกราบไหว้ บ่รู้เป็นพระอิหยังครับ เพิ่นคือจั่งสิล้มนี่ล่ะต้นโพขึ้น ต้นโพมันขึ้นงำเพิ่นนี่ โอ้ เป็นเอ็นเทียบเท่งอยู่นี่ อยู่ติดทางดำเลยครับ หากโพขึ้นท่วมเพิ่นหมดเลย อ๋อพี่น้องย่างเลิกเลยเบิ่งฮอยน้ำเซาะเข้ามา นี่คือฮอยน้ำกัดเซาะตะลิ่งเข้ามานะครับน้ำโขงตัวบักเลิกเลยพุ่น ขับมาเรื่อยๆครับมาพ้อตลาดนัดยามมื้อแลงเขาเจ้าบ่รู้ว่าเพิ่นขายอิหยัง เบิ่งนำกันครับ ซื้อกินแล้วนี่
กับละ10กับ10,000เฮ็ดใส่เตยหอมใส่มะกะโพด
เอา
อันนี้ โพดไทยหาก้อน10ตัวนะขนมแหนบ แจงข้าวขี้ซ่า
เอานี่
เอาอัน
เอากับหนึ่งบ่
แม่น
อันนี้เอาบ่
มันเป็นอิหยังก่อนนี่
2,000
อิหยัง
2,000กินข้าวตะเกียบ ใจมะพร้าวขี้ซ่า
มันเป็น
แซ่บที่มึงตี
เอาที่ละ
เป็นข้าวสังโคขาวอันดีสังโคขาว อา10,000เนาะ
จ้ะ มันขาดแล้วนะ
80 หัวหน้าข่อยอยู่หาดข่อยมา
ขายหยังนี่
ข้างหน้าก็โล80คือกันเนาะ
คือของเรานะ
ปลาอหยังปลาอหยัง
ปลาเพีย
เอาไปจังได๋กิน
ก้อย
วะ
แต่ว่าเฮาก็ ใส่บักนาวก็ได้ใส่บักกอกก็ได้หมูแดงก็แซ่บ บางคนเขาเอิ้นไปกำ
อืม บ้านเฮาบ่มี อันนี้จักบาท
อันนี้บ่ แสนจักบาท แสน
แสนหนึ่งเท่าไหร่
แสนเศร้า
แสนหนึ่งเท่าไหร่
พันแสนเศร้า เงินขีดแต่ว่าเงินบาทนี่นะ
<laughs> โอ้เล่นแท็กซี่บ้านเฮา โอ้แพงกว่า
100 กว่าบาท200 100 กว่าบาท สิได้มาจากไหน
แท็กซี่
โอ้ยสวยแล้ว ตกใจเนาะสด
นี่เขาเรียกว่ามันสด
สดหลาย
ครับ เป็นอาหารพื้นบ้าน
คือเฮียน้อยเฮียน้อย
โอ้ยเขียดน้อย
เขียด
เขียดน้อยกับน้อยอีหลี
เขียดน้อยพะนะ
นี่ก็หอย
เฮ็ดจังได๋กิน
เอาไปมกกิน หมอกิน
อืม คนน่ะพูดชื่อ
เกลือจะเก็บกันถึงกระโพด
ข้าวโพด
อันละสิ
พัน
แม่สองอัน
อันเดียว
อันเดียวโอเป็นยัง
เอาอันเดียว
30,000ก็ได้ 10,000จะ
ปลาทะลุพุงวะ ปลาตัว
แนวพันธุ์บ้านของคุณพ่อ บ้านของซ้อนแดง แม่ เอาไว้ไง มะเขือส้มเฮ้ยมะเขือส้มที่เธอนี้
มันเดี๋ยวไปใส่หยังล่ะมันบ่ได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
ส้มปลานี่นะป้า
โอ้
เอามาสิของเฮา
ครับเพิ่นขายไปถึงว่าเพิ่นเก็บแล้ว อันนี้ข้าวโพดดิบ อืม
เพชรโอนมาเพชรโอนมา200,000นี่บอกเพชรโอนมา โอ้ใครก็ได้โอนมาโลด โอ้ โอนมาโลดมาโลด แล้วแต่ก็ซื้อตัวเดียวแล้วนี่ ตอนน้อยตอนหนึงเอาตัวเดียวพอแล้วจะโต ได้
เป็นขายปลาขายดีดี คนซื้อปลาไปก้อยนะครับท่านมากินก้อยปลา แต่ มันมีหยังครับ คือเพิ่น
ตลาดเขากลับบ้านกันหมดแล้ว
ไหว้แล้วเพิ่นขายแต่เช้ามาแล้ว ก่อนที่เขา บ้านพักของพักนะครับแวะ วัดภูสะเหลาอีกแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ติดกับ หิมแม่น้ำโขง ก่อนที่ข้ามไป ปากเซ่ครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับว่ารู้ว่าสร้างจะขึ้นได้อีกบ่ มันสูงแล้วก็มันสั้นซะเหลือเกิน เพิ่นว่า มาแล้วก็ต้องไปมันฮอดว่าซั่น มันสิฮอดบ่เนาะคือสูงแท้ ลองเบิ่งครับขึ้นไปมันสิ สมแต่เฮาขึ้นไปมันสิหายเมื่อยหายล้าบ่ขึ้นไปฮอดแล้ว เอาละครับยางมาฮอดหมองสำคัญแล้ว ทำใจลำบาก ตรงนี้พี่น้อง หมักสั้นเลยดิครับนี่ ขอเวลาทำใจแป๊บ เพิ่งขึ้นไม่ได้ล็อกเดียว หอบแล้วไปต่อครับ ตรงนี้สั้นได้ป่ะเนี่ย สั้นจีดีเลย
เดี๋ยวเห็นไกลๆพุ่นเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ยามมื้อแลงก็สิเป็นเขาเปิดไฟเดี๋ยวเข้าไป งามอยู่ครับ แม่น้ำโขงปากเซ
อีกเฮือกสุดท้าย พี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้ว อึ๊บ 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 โอ้ยมีต่ออีกอยู่ โอ้ย หลังจากนั่งพักกับไปต่อครับเพิ่นว่าบ่สั้น บ่สั้นคือเมื่อกี้ ฮอดถึงกับค่ำพอดี ฮะ อีไกลอยู่ดิ อาย ว่าเพิ่นว่าบ่สั้นเดิ เอ้ยไปเบิ่ง ใกล้สิฮอดไปเนาะ หูอื้อแล้วไปบ่ฮอดดอกเด้อ นี่บุญเท่านี้ล่ะผู้ขา ตายแล้ว มีโอกาสสิมาไหม
ที่เห็นนี่ยังบ่แม่นฮอดยอดเด้อครับอันนี้เขาก็ฮอดครึ่งทาง แวะไหว้พระก่อนครับมีพระพุทธรูปนะครับเจ้าปั้นไว้ เจ้ามาประดิษฐานไว้อยู่ทางขึ้นครับอยู่ ทางขึ้นทางลง
ที่จุดเด้อ
ขึ้นไปบ่ฮอดครับก็แวะไหว้พระหม้องนี้แล้วก็สิลงไปครับ ลงไปก่อนนะครับ ไปบ่ฮอดอีหลีครับรอบนี้ ครับฝรั่งชุดนี้ยอมใจเขาเจ้าอยู่ครับขึ้นไปจนฮอด ย่างลงมา ขาลงก็สิย่างง่ายอยู่เนาะครับ ก็สิลงไปจืดๆบ่ล้าบ่เมื่อยคือยังขึ้นหรอกครับขาลง
ว้าว
ยอมใจฝรั่งซุมนี้คือกันบ่ย้าน ค่อยติดตาม EP ต่อไปนะครับ จั่งใดบ่าวช้างก็สิได้มาถ่ายเบิ่งอีกคักๆ ครับ บ่ต้องห่วงครับ ว่ามื้อนี้บ่ไหวอีหลี บ่พลาดแน่ EP ต่อไป พาชมแสงสีเสียงเมืองปากเซ สปป.ลาว มื้อนี้บ่สามารถพิชิตยอดวัดภูสะเหลาได้นะครับ บ่าวช้างล้าก่อนครับ ไปบ่ฮอด มันชันโพด เอาเป็นว่า รอบหน้านะครับ คลิปหน้า คลิปต่อไป คลิปหน้าเนี่ยครับ เดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งใหม่บรรยากาศเมืองปากเซนะครับ เพราะว่าขึ้นไปเทิงยอดภูเสาแล้ว ยอดภูสะเหลาแล้วเหลียวลงมาก็สิเห็นวิวทิวทัศน์เมืองปากเซอย่างงามเลยครับ โอเคเนาะครับเนาะ
ฮอดแล้ว